มีภาพมาให้นะคะ แล้วให้ เติมคำตอบลงในช่องว่าง จำนวนแก้วชั้นล่างสุดมีกี่ใบคะ นับชั้นล่างสุด 1 2 3 4 ชั้นล่างสุดมี4ใบ ต่อไปชั้นต่อไปมีกี่ใบคะ 1 2 3 มี3ใบ ชั้นต่อไป 1 2 มี2ใบ ชั้นบนสุดมี1ใบ ให้สังเกตนะคะ ก็จะไล่ ขึ้นไป จากมากไปน้อย 4 3 2 1 ชั้นบนสุดจะมี1ใบเสมอนะคะ จำนวนแก้วชั้นล่างสุดกี่ใบคะ 4ใบ จำนวนแก้วที่ใช้กี่ใบคะทั้งหมด นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก 10 จำนวนแก้วที่ใช้ กี่ใบคะ เขียนเป็นตัวเลขไทย ก็เท่ากันกับตัวเลขฮินดูอารบิกก็คือ 10 จำนวนแก้วที่ใช้เขียนเป็นตัวหนังสือ 10 สำหรับข้อนี้นะคะเป็นตัวอย่างก็ให้สังเกตว่าชั้นด้านล่างสุด นะคะ จะมีกี่ใบก็แล้วแต่ชั้นไล่ขึ้นไปทางด้านบนก็จะลดลงทีละ1ไปจนถึงชั้นบนสุดก็จะมี1ใบ นะคะ จำนวนแก้วชั้นล่างสุด2ใบ ชั้นล่างสุดมี1 2นะคะ จำนวนแก้วที่ใช้กี่ใบคะให้เขียนตัวเลขฮินดูอารบิกนับ1 2 3จำนวนแก้วที่ใช้3ใบ จำนวนแก้วที่ใช้เขียนเป็นตัวเลขไทย ก็คือกี่ใบคะ3ใบ จำนวนแก้วที่ใช้ให้เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ 3